สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงมาเยี่ยมพ่อผายได้เป็นไงเห็นพ่อผายได้เป็นยังไง
เห็นแล้วปลื้มค่ะ เพราะว่าตั้งใจอยากจะมาหา
อืม อืม
ก็เลยมาเนี่ย ถ้าไม่ได้พี่ก้องไปรับก็คงมาไม่ได้
เอาโทรมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
ค่ะ
เมื่อเช้าก็ไลฟ์สดตอนเช้าอยู่สองชั่วโมงกว่า
ค่ะ
เขามาลงไลฟ์แล้วก็มีเสียงเข้า
ค่ะ
โอ้คนรอก็รอนานดีแล้วนะ
ค่ะเป็นบุญเป็นบุญด้วยแหละ
ได้มาชมพ่อพาย
เพราะว่า เห็นแล้วก็เอยอยากจะไปหา แล้วก็มีโอกาสได้มาเมืองไทยแล้วก็เลย
อืม
แวะมา
พี่เล็กอยู่ประเทศไหนนะ
อยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์อ้าวแสดงอย่าบอกว่าอยู่ใกล้พี่ยุพินนะ พี่ยุพินก็อยู่สวิตเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ เอฟ ซี พ่อพายเนี่ยอยู่สวิตพี่พี่หญิงใหญ่เราอะที่คุยในไลฟ์พี่ยุพินยุพินน่ะนั่นแหละก็อยู่สวิตเหมือนกัน
อ๋อค่ะค่ะ
นั่นแหละ อ๋อ ได้ยินว่าจะมาทำอะไรนะวันนี้ ตั้งใจมาทำอะไรนะ
ก็มาดูพ่อพาย
มาดูพ่อพายใช่ไหม
ดูพ่อพายไม่ได้มาไม่ได้มาทำอะไรเพราะว่าอยากเห็นไง
ชมมา อ๋อมาเจอ อยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็นแล้ว
มาชมบารมี
ค่ะปกติเป็นคนชอบช้างอยู่แล้ว
ครั้งหนึ่งเนาะ
ก็เห็นเห็น
ดูดูช่องไหนมั่งเนี่ย
ดูทุกช่อง
ดูทุกช่อง
ดูทุกช่อง แต่ก็ ไม่ค่อยมีเวลาดู
เอ่
ค่ะดูตรงโน้นนิดตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ครับผม
ดูดู
อย่าลืมอย่าลืมช่องของ CHANNEL ด้วยนะกดติดตามให้ด้วย
กดติดตามอยู่
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
อืม เพิ่งไปรับมาเมื่อเมื่อเช้าเนี้ยสายๆสามโมงเช้าไปรับพี่เล็กมาโทรมาตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละเมื่อเช้าก็ ไปช้าหน่อยเพราะว่า ติดไลฟ์สดอยู่ลงไลฟ์สดแล้วก็ไป นะครับพี่เขาก็รออยู่ ดีใจ เคยแต่ ดูในช่องเห็นตัวจริงน่ารักครับตัวเล็กน่ารักนะครับ
อืม ไม่ไม่น่ารัก <laughs> ขอบคุณค่ะ
น่ารักน่ารักอยู่ครับ อืม
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ครับ แต่พี่นั่งอยู่นานๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมหา
ค่ะนั่งได้นั่งได้ เพราะว่า
หานั่นให้หา
ตั้งใจ
สายสายนอนพ่อพายแล้วก็ เอาเดี๋ยวให้คน
อืมไม่เอา
ไม่เอาคนใช่ไหม
เอาเอาแต่ที่จะไปโรยที่จะได้ขายที่ได้
อ๋อเออถ้าถ้าที่ก็คือเอา
อืม อ้าวที่มีที่
เอาโฉนดเอาโฉนดไปแตะงาพ่อเอก แล้วก็ต้องเอาตัวเป็นไทยเอกสารแล้วก็มาแล้วเอาไปฝัง
จ้าที่มาแล้ว อ่ะ ขายเลย
อืม อืม
อ่า
อะไรไหมเอาพี่ให้ใบใหม่แล้วไหมใบเดียวกันไหม
ให้แล้วเนี่ยไปเดียวกันอันนู้นเป็นเป็นเอ่อ
อ๋อ
ก๊อปปี้อันนี้ตัวจริง
เออ นั่นแหละตัวกระปี้แล้วก็ต้องเอาเอาเอาไปให้พ่อ พ่อเอกเป่า
ค่ะ
ให้พ่อเอกเป่าแล้วก็ เออเอาไปฝังไว้ที่ที่เราจะขายนะใบใบโฉนดเลยนะแล้วก็เอามูลไปด้วยเอามูลไปฝังทับกันตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ เหรอ
ใช่
อ๋อ
เอาขี้ช้างนั่นแหละมูลช้างนั่นแหละเอาไปฝังแล้วก็ทรายด้วย
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละก็ทำแล้วก็จุดธูปสิบ อ่าสิบหกดอก บอกเจ้าที่เจ้าทานว่าให้ขายได้นะเออเออฝากถึงพ่อพ่อใบกระจายด้วยว่าขอบารมีพ่อให้ได้ขายได้
ค่ะ
แล้วก็จะสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้สำเร็จนะครับพี่นะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมครับผมสาธุสาธุครับผม
สาธุค่ะ
อ่าพี่เล็กมาแล้วนะอ่ามาจากสวิตนะครับแถวพี่ยุพินพี่ยุพินน่าจะรู้จักกันนะ
ค่ะ ไม่รู้ไม่รู้
ยังไม่รู้จักนะ
ไม่รู้ยุพินมีชื่อยุพินก็มีเยอะแต่ไม่รู้คนไหนค่ะ
มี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  ผมทักอยู่เวลาพี่วินมาแล้วมาแล้วนั่นแหละพี่ยุพิน
ค่ะ
เจ๊ใหญ่เรา โอเคเดี๋ยวจะให้ควันต้าทำให้นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับผมครับอยู่ด้วยกันจนค่ำนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ จ้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยได้ไปส่งผมที่สถานีรถอยู่ด้วยกันคืนนี้จะนอนด้วยกันนะครับคืนนี้
จะนอนด้วย
ครับผมอยู่กับพ่ออยู่อยู่กับพ่อเอก
คืน คืนนี้จะนอนด้วยกัน
ครับผม
ค่ะ
โอ้เตรียมเตรียมเตรียมมาแล้วโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้โห มั่นใจนะเป็นควานช้างอ่ะ เออ ยกให้เขาเลยศูนย์อนุรักษ์ช้างนี่ยกให้เขาเลย <laughs> มีเครื่องมีเครื่อง โอ้ แหม